ชื่อแบรนด์คุณฟังแล้วลูกค้านึกถึงของดีๆ หรือของลดราคา เพราะคนค่ะชอบจำชื่อร้านแต่กลับไม่จำแบรนด์เราเพราะอะไร พี่แอนณัฐมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนณัฐมนค่ะ วันนี้ค่ะอยากชวนมาคุยเรื่องแบรนด์แบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริง และนี่คือถามจริงตอบตรง Brand Strategy Clinic ตั้งชื่อแบรนด์ยังไงให้ไม่เหมือนร้านขายของชำนี่คือคำถามจริงและจะตอบตรงๆกับครูพี่แอนที่เจอคำถามนี้เป็นประจำค่ะ ในการให้คำปรึกษาหรือการสอนกับ เอส เอ็ม อี เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ เวลาสอนเลยก็ว่าได้ว่าหนูตั้งชื่อแบรนด์แล้วค่ะ ชื่อเจ๊พรพลาซ่า ชื่อจริงใจมากเลยค่ะ แต่ทำไมดูไม่โปร คำตอบตรงๆก็คือ ชื่อแบรนด์เท่ากับหน้าตาแรกที่ลูกค้าจะตัดสินเราค่ะ ถ้าชื่อฟังแล้วรู้สึกบ้านๆค่ะ ไม่น่าเชื่อถือ เขาอาจจะเดินหนีตั้งแต่ยังไม่คลิกเข้าเพจเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณขายของบ้านๆก็ไม่แน่นะคะ อาจดีก็ได้ ชื่อที่ดีค่ะ ไม่ใช่แค่จำง่าย แต่ต้องมีภาพจำและพาความรู้สึกที่ถูกต้องไปด้วย เพราะชื่อแบรนด์เท่ากับความรู้สึกแรกของแบรนด์ที่เรียกว่าเกือบจะทั้งหมดค่ะ งั้นลองมาฟังชื่อแบรนด์เหล่านี้ดูนะคะว่าคุณรู้สึกตรงกับครูพี่แอนหรือไม่นะคะ โดยตั้งต้นจากเจ้าของค่ะ เขาชื่อพรค่ะ เขาอยากทำการค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเลยบอกว่างั้นเขาชื่อพรพรหมการค้าไหม ก็ฟังดูไทยแท้ค่ะ แต่ดูอะไรคะ ธรรมดา หรือชื่อพรค่ะ P R O N N ก็ฟังดูอินเตอร์ค่ะ แต่จำยาก พอลลี่ค่ะ เล่นคำใหม่แปลกแต่มีสไตล์ก็ดูน่าสนใจค่ะ หรือ The Prawn ค่ะ ผสมโมเดิร์นและความเป็นตัวเองค่ะ จะเห็นเลยว่าชื่อแบรนด์บางครั้งก็สามารถบอกจริต หรือตัวตนของแบรนด์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าอยากตั้งชื่อให้จำง่าย น่าเชื่อถือดูมีตัวตน เริ่มตอนนี้วันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริงค่ะ แบรนด์ดีต้องเริ่มที่ชื่อที่ถูกจริตตลาด ไม่ใช่แค่ถูกใจเรา ดังนั้นใครยังไม่มีชื่อแบรนด์ ฟังคลิปนี้ก่อนตั้งชื่อ และแบรนด์คุณจะไม่หลุดไปอยู่ในที่คุณไม่อยากเป็น คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ